มันจะมีอยู่เวรหนึ่งที่หมอรู้สึกว่า <laughs> ชีวิตนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ทำไมฉันต้องมาอยู่ในจุดนี้ เป็นวันที่คนไข้หนักมาติดกันประมาณ สาม เคส ทุกเคสอะค่ะหนักถึงขั้นชีวิตเส้นเป็นเส้นตาย พอเคสมา สาม เคสติดกันเงี้ย คือเราอะคนเดียวต้องวิ่งแบบวน สาม เคสอย่างเงี้ยค่ะ พอเคสหนึ่ง stable แล้วลงมาดูอีกเคสหนึ่ง เคสที่ stable ก็กลับมาแย่อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นนี่รู้สึกแบบแย่มาก เหนื่อยสุด
คุณหมอภูมิใจไหมคะ
ๆ ภูมิใจมาก เพราะว่าเราเกิดมาอย่างเงี้ย เรามีชีวิตที่ดีมาโดยตลอด พอเราไปอยู่จุดที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รู้สึกว่าแบบชีวิตเราอะมันมีคุณค่ามาก
ตอนที่คุณหมอเป็นแพทย์ทั่วไปอะมันยากกว่าแพทย์ความงามไหม
หมอว่ายากคนละแบบ อย่างตอนเราเป็นแพทย์ทั่วไปอะค่ะ ความคาดหวังของเขาก็คือแค่หายจากการเจ็บป่วยใช่ไหมคะ แต่พอเรามาเป็นแพทย์ความงามอะค่ะ คือการรักษาคนที่เขาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความคาดหวังจะสูงมากกว่าคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลแน่นอน